โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับยานรบของฝั่งกันดั้มเอซึ่งประวัติกลวงอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ในครั้งนี้ก็เลยจะมัดรวมยานรุ่นใหม่ของทางกองทัพโลกที่พัฒนาขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์ของฟริตเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับยานลำแรกนั่นก็คือดายาอุสคาร์ซึ่งก็คือยานดีว่ารุ่น Mass Product นั่นเองครับ ยานดีว่ารุ่น Mass Product มีการพัฒนาขึ้นมาหลังจากปี AG 115 หรือว่าหลังจากเหตุการณ์ของฟิตจบไปนั่นเองครับ ตัวของทางกองทัพสหพันธ์โลกก็ได้มีการพัฒนายานดีว่าขึ้นมา ให้กลายเป็นยานรบหลักของทางกองทัพ ซึ่งจะมี 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกคือดีว่า Single Catapult หรือว่ายานดีว่าฉบับช่องออกตัว Mobile Suit ช่องเดียวนั่นเองครับ ตามชื่อเลยนะครับ มันเป็นยานดีว่าที่มีช่องออกตัว Mobile Suit เพียงแค่ช่องเดียวเท่านั้น ซึ่งทำให้ตัวของยานนั้นจะมีขนาดเล็กกระทัดรัด อาวุธหลักของยาน Twin Beam Cannon ปืนใหญ่ 2 ลำกล้อง ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมด 3 กระบอก ในตัวของยานดีว่าดั้งเดิมนั้นจะมีเพียงแค่กระบอกเดียวเท่านั้นจนกระทั่งได้มีการปรับแต่งยานให้กลายเป็น Landing Assault Mode ถึงมีการสร้างปืนเพิ่มขึ้นมาอีก 2 กระบอกให้กลายเป็น 3 ตัวของยานลำนี้มันมี 3 กระบอกมาตั้งแต่แรก โดยจะอยู่ส่วนด้านหน้าของสะพานเดินเรือ 2 กระบอกและด้านหลังอีก 1 กระบอก ปืนบีมต่อต้านอากาศยานจะมีการติดตั้งไว้ที่ส่วนด้านหน้าของตัวยาน ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมด 20 กระบอกด้วยกัน จะน้อยกว่ายานดีว่านะครับ ยานดีว่าดั้งเดิมมันมีอยู่ 40 กระบอกได้ อาวุธที่ 3 Missile Launcher โดยจะมีการติดตั้งไว้ที่ด้านข้างของตัวยานฝั่งละ 4 ช่องยิง รวมกันเป็น 8 ช่องยิง ในตัวของยานดีว่าดั้งเดิมมันจะมีส่วนด้านบนอีก 6 ช่องยิงด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าจำนวนน้อยลงนั่นเองครับ ต่อไปก็คือยานดีว่า Mass Product รุ่นที่ 2 ซึ่งตัวของยานรุ่นที่ 2 นั้นมันก็เหมือนกับยานดีว่าเป๊ะๆเลยครับ มันเปลี่ยนสีไปก็แค่นั้นเอง ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องได้มีการปรากฏตัวออกมา 2 สี ก็คือสีเหลืองกับสีเทานั่นเองครับ ยานลำนี้จะถูกสร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงข้อมูลจากยานดีว่าเป๊ะๆนะครับ ตัวของยานจะมีระบบ transform มาตั้งแต่แรกเลย จะไม่เหมือนกับยานดีว่ารุ่นแรกที่ระบบ transform นั้นค่อยมีการปรับแต่งยานทีหลัง ความสามารถและอาวุธเกือบจะทั้งหมดของตัวยานก็จะเหมือนกับยานดีว่าดั้งเดิมเลยนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่เพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นแหละ อย่างแรกเลยก็คือภายในยานไม่มีการติดตั้ง Age Builder ก็นะ Age Builder มันมีอยู่ 2 ตัวนี่หว่า ตัวแรกก็ไปอยู่กับยานดีว่าปกติ อีกตัวหนึ่งก็อยู่กับพระเอกฉบับมังงะ ต่อไปความแตกต่างอย่างที่ 2 รุ่น Mass Product นั้นจะไม่มีปืนใหญ่ Photon Buster Cannon นะครับ และปืนใหญ่โฟตอนจะต้องใช้พลังงานอันมหาศาล ซึ่งตัวของพลังงานนั้นมันจะอยู่กับเครื่องปฏิกรณ์ของ Age Builder ตัวของยานไม่สามารถใช้พลังงานของตัวยานเองเพื่อยิงปืนกระบอกนี้ได้ครับ ก็เลยกลายว่าตัดปัญหาไม่ต้องเอาปืนกระบอกนี้ไปใช้งานกับตัวของรุ่น Mass Product ต่อไปยานลำที่ 3 บารอนเช่ แต่ยานลำนี้มันไม่ได้อยู่ในกองทัพสหพันธ์นี่หว่า แถมให้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวของยานมันก็ดัดแปลงมาจากยานสหพันธ์นั่นแหละ กลุ่มโจรสลัดบิซิเดียนได้มีการนำยาน Mass Product ของกองทัพสหพันธ์ครับมาทำการดัดแปลงให้กลายเป็นยานของตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีของเวแกนในการดัดแปลงนะครับทำให้ยานจะมีระบบ Invisible Umbrella Stealth System หรือว่าระบบล่องหนของฝั่งเวแกนนั่นเองครับ ยานลำนี้สามารถที่จะใช้งานได้ ปืนหลักประจำยานคือ Triple Beam Cannon หรือว่าปืนใหญ่แบบ 3 ลำกล้องนั่นเอง ซึ่งตัวปืนกระบอกนี้จะมีจำนวนทั้งหมด 4 กระบอกด้วยกันติดตั้งไว้ที่ด้านข้างของตัวยานข้างละ 1 กระบอก และติดตั้งไว้ที่ด้านหน้าของสะพานเดินเรืออีก 2 กระบอก ปืนบีมต่อต้านอากาศยานจะมีจำนวนทั้งหมด 24 กระบอก มีการติดตั้งไว้ที่ส่วนตรงกลางของยาน เราจะเห็นว่าส่วนตรงกลางของยานใต้ท้องเรือนั้น มันจะมีดาบติดตั้งเอาไว้นะครับ นั่นก็คือ Ramming Blade เป็นดาบกายภาพขนาดใหญ่สามารถใช้ได้โดยการเอายานพุ่งเข้าชนนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นยานลำสุดท้ายของกองทัพสหพันธ์นั่นก็คือยานอามาดิอุสครับ ยานอามาดิอุสเนี่ยจะเป็นรุ่นอัปเกรดจากยานดีว่าเลย ยานลำนี้ออกแบบมาให้เป็นเรือธงของกองทัพสหพันธ์และยังเป็นยานรบอีกด้วย ในขณะที่ตัวของยานดีว่าเดิมทีแล้วมันเป็นยานที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุน Mobile Suit อย่างตัวของกันดั้มเอทวันเท่านั้น แล้วก็ได้มีการดัดแปลงไปโดยการเพิ่มอาวุธปืนให้กับมันก็แค่นั้นเองครับ ส่วนตัวของอามาดิอุสนั้นถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นยานรบตั้งแต่แรกเลย ซึ่งตัวของมันนั้นจะมีอาวุธปืนที่ติดตั้งเอาไว้เยอะกว่ายานลำอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออาวุธหลักประจำยาน Twin Beam Cannon มีการติดตั้งไว้จำนวนทั้งหมด 10 กระบอกด้วยกันครับ มึงจะเยอะไปไหน มี 6 กระบอกติดตั้งไว้ส่วนบนของตัวยานด้านหน้าสะพานเดินเรือ 3 กระบอก และด้านหลังสะพานเดินเรือ 3 กระบอก ด้านข้างของตัวยานมีการติดตั้งไว้ข้างละ 1 กระบอก ด้านใต้ท้องเรือมีการติดตั้งไว้อีก 2 กระบอก รวมกันเป็น 10 กระบอก ต่อไปอาวุธที่ 2 ครับ ปืนบีมต่อต้านอากาศยาน อีปืนนี้มีเยอะกว่าเดิมอีก ซึ่งตัวของยานดีว่าดั้งเดิมมีอยู่ 40 กระบอก ส่วนยานลำนี้มีอยู่ 60 กระบอกด้วยกันครับ เอาที่สบายใจ เรียกได้ว่า Mobile Suit ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเข้าถึงยานลำเนี้ยมึงยิงกราดเลย เป็นยานรบที่มีปืนต่อต้านอากาศยานเยอะมาก แถมมันไม่ใช่พวกปืนกลกระสุนธรรมดาไง มันเป็นปืน beam นะครับ beam พอๆกับ beam rifle เลย ต่อไปอาวุธสุดท้ายเครื่องยิง missile มีอยู่ 2 ตัวติดตั้งไว้ที่ด้านข้างของตัวยานข้างละ 4 ช่องยิง เทียบเท่ากับยานดีว่าครับ ยานจะมี linear catapult ที่ใช้ในการปล่อย Mobile Suit อยู่ทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของตัวยานทั้ง 3 ช่องเลย แล้วยานจะไม่มีระบบ transform ตั้งแต่แรกนะครับ เนื่องจากว่าไม่จำเป็นครับ เพราะว่ายานลำนี้ออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติการได้ทุกพื้นที่ตั้งแต่แรกเลย ก็คือสามารถปฏิบัติการได้ตั้งแต่บนพื้น บนฟ้า บนอวกาศ สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่ครับ เช่นเดียวกับรุ่น Mass Product ยานลำนี้ไม่มีการติดตั้งปืนใหญ่ Photon Buster Cannon เอาไว้ และไม่มี Age Builder อยู่ในตัวของยาน ต่อไปเก็บตกนอกรอบนิดหน่อยนะครับ จริงๆ คือลืมพูดไปในคลิปดีว่าก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้ก็แล้วกัน นั่นก็คือตัวของยานดีว่าเนี่ยดั้งเดิมแล้วนักออกแบบก็คือคุณเอบิคาวะเนี่ยบอกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ได้ใช่ป่ะ ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวได้มีการบอกด้วยนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากหุ่นตัวไหน อาจจะทำให้เรามโนยานดีว่าในร่างฟอร์มของหุ่นยนต์ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ คุณเอบิคาวะบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากป้อมปราการมิติพิเศษจากหนังเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร แต่คำว่าป้อมปราการมิติพิเศษเนี่ยมันเป็นคำเรียกของยานมาคอส1นะครับหรือว่า SDF-1 มาคอสเป็นยานมาคอสลำแรกเลยจากมาคอสภาคแรกเลยครับ นั่นแหละคือที่มาพี่ถึงได้แซวมันในคลิปว่ากูนึกถึงมาคอสโอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。